ข้าวก่อนไปค่ะข้างบ่น
ไม ไม่ไม่ไม่
ไม่เป็นไรหรอกลูก
นี่เขามา
ไม่ไม่ไม่ทานได้เดี๋ยวหนู
มาเที่ยว เดี๋ยวเผื่อใครก็นั่นจะได้ติดต่อคนมา
ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไรไปนั่งทานข้าวก่อนเพราะหนูบอกคุณอาแล้วว่ามาเดี๋ยวเลี้ยงข้าวไม่ต้องเกรงใจหนู
โอ้โห ย โอ้
ไปนั่ง
ไม่ได้
โห
ข้างหน้าข้างบนไม่ต้องซื้อก็ไม่เป็นไรไปมามาก่อนมาก่อนไม่เป็นไร
ซื้อไม่ได้อะไรไม่ได้ทำอะไร เที่ยวมาดูนะเผื่อ
ดู
ค่ะไม่เป็นไร
มีญาตินั่นก็จะได้บอกเขาไง
ได้ค่ะได้ยินดีแค่นี้ก็ยินดีแล้ว
เอออยากมาดู
มาค่ะ
แม่
ไงว่ามีนั่นไหมอะไรเงี้ย
ที่ต่างๆหลังมา
เพราะว่าเดี๋ยวจะ
โอ้ คุณอาเดินไหวได้อยู่ใช่ไหม
ขึ้นไหวไหมพี่
เอาห้องแอร์ไหมคะห้องแอร์ไหม
อยากมา ไม่ไม่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูก
เอาข้างนอก
อยากมาดูลูกสาวไงเห็นลูกสาว
ดูแหม
อ้ามอ้าม
ดูแต่ไลฟ์สดดูแต่คลิป
ไอ้นั่น
ขอบคุณค่ะเอาข้าวข้าวให้คุณอาสองที่ด้วยลูกให้คุณอาทานข้าวด้วยไป
เออ โอ้โห
โอ้โหมาถึงก็เดือดร้อนเลยเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เดือดร้อนคุณอาเพราะว่าหนูแม่บ้านทำอยู่แล้วหนูบอกคุณอาแล้วว่าทานข้าวอะไรได้เต็มที่
อืม โอ้โห
อยากมาดูดู
รับกาแฟไหมคะ
ไม่ไม่
เอาก็ปกติทานกาแฟกันไหมกาแฟเย็นเอาไหมเอากาแฟเย็นเป็นกาแฟนมหรือว่ากาแฟแบบไม่ใส่น้ำตาลเลย
พี่จะเอา
เอาแบบไหน
น้องกินแล้วกัน
เออเอาแบบไหนได้ได้ทั้งสองแก้วเดี๋ยวหนูทำให้เอาแบบไหนดีเอาแบบนมหรือว่าไม่ใส่น้ำตาลหรือเอาเอาแบบหรือว่ากาแฟ
เอานมแล้วกัน
เอานมนม
ดำ กาแฟกาแฟนมลูกจะสั่งมา
จ้ะ โอ้ยตายแล้วลูกสาว
เยที่อยู่ ชลบุรี
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะแต่พอดีแกไปซื้อรถ
อ๋อ
ไม่
ส่วนกลางวันแกจะไปซื้อรถ
เพราะว่า
อืม
ใช่
ก็ดูไลฟ์ทุกวันแล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวไปดูซิว่านั่นไหมเวลาคนก็นั่นจะได้บอกคนก็มาติดต่อมา
มาหาหนูเถอะไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูมีคงมีข้าวให้พร้อม
ได้เงินผู้สูงอายุเติมมันมาเลย
จริงเนาะ
โอ้โหน่ารักที่สุดเลยมาจากไหนคะเนี่ย
อ้า เพราะว่าปาจีนไง
ปราจีนอยู่ในเมืองอยู่ติดศูนย์อีซูซุ
ปราจีนอยู่ในเมือง เอาเหรอคะ
อืม
อ่าอยู่ปีสูง
อ๋อ
ก็บอกว่าหนูหนูน่ารัก
อาอา อาเขาบอกว่าได้เงินสูงอายุมาเลยหนูก็เกรงใจมาก
เออ โอ้ยตั้งใจมากเลย
โอ้ยไม่เป็นไรมาแวะมาดูมาเที่ยวดูไง
ได้ ค่ะค่ะมาได้ไม่เป็นไร
เผื่อใครเขาสนใจเราจะได้เออบอกว่ามี
บอกได้
จะได้บอกอืม
จริงนะนั่นจริงนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า จริงไหมคะตามตามที่เห็นไหม
อ่าจริงจริงจริงตามจริงเลย
อ่ะ
โอ้ย
น่ารักมาก
ไปซะโน่นบิ๊กซีนู่น
ใช่ไหม
ไปหน้านิกซีเนี่ย
อยากเดินแต่เดินไม่ไหว
เป็นเป็นยังไงลูกเรียบร้อยไหม อ่าเดี๋ยวหนูให้ แม่บ้านทำกับข้าวให้เดี๋ยวคุณอารอแป๊บนึงน้องอาม
ได้ลูกได้ได้ได้
เราจะได้บอกเขาไงว่ามีอย่างนี้จริงนะ
ผ่านมามาหาหนูถ้าเกิดมีโอกาสมาอีกก็มาทานข้าวได้ค่ะ
โอ้โห
ไอ้ไม่ไอ้ผ่านนะคงไม่ผ่านแต่ว่าถ้าเกิดพวกญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยจะได้บอกเขาว่ามุ่ง
มาได้เลย ได้เลยได้เลย
ไม่แน่ไงไม่แน่
หน้ามานี่จบ
ได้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 โอเค
จ้า
แต่ตัวเองนะมันรุ่นนี้แล้วไม่รู้จะซื้อไปทำอะไรแล้ว
ยินดีค่ะ เข้าใจเข้าใจค่ะถึงบอกว่ามาหากันได้ถ้าอยากเออได้เลย
เนาะ น่ารักมาก
นั่งพักนั่งอะไรได้นะ
เหมือนญาติเหมือนญาติ
อ้าวเหมือนญาติเดี๋ยวดูแลค่ะไม่เป็นไร
ครับลูกไปครับลูกไหนแขก
ค่ะ เอฟ ซี ค่ะบอกว่าดูไลฟ์สดแล้วอยากมาหาเรามาได้เลยมาชมเลยว่าโชว์รูมเราเป็นยังไงเกดยินดีบริการนะคะแล้วก็แวะมาทานข้าวได้ค่ะไม่ซื้อไม่เป็นไรแวะมาหากันได้ยินดีบริการทุกเคสนะคะบ๊ายบาย